เห็นไหมต้อง คัดเรียงไว้ก่อน เข้ามาดูก่อนได้นะครับ ทุเรียนเข้าร่มก่อนเข้าร่มก่อนฝั่งนู้น โลละ100นะผมช่วงค่ำจัดโปรจัดโปร ก็จะเป็นเนื้อสุกนะครับผม ใช่แม่ปักตะไคร้ให้หน่อยแม่
ลูกเนี่ย
ปักไว้ไม่มีความหมายแม่บอก
วันหลังนั้นเป็นไงนะดังเด็กราคาดู
ปักไว้ก็ไม่มีความหมายแม่บอก130นะนี่ก็จะกรีดให้อย่างเดียวนะทุกคน พาเลือกอีกได้นะ ให้ดูครับ ให้ชมให้ชม <laughs> แล้วแต่คนจ่ายเงินเดี๋ยว เลือกเลยครับเลือกเลย
พี่แซนด์วิชเลยเหรอ หยอกหยอกหยอก เฮ้ยบอลหมอบแบบเห็นวินี่อะอะไรวะบาร์บีคิววะ พี่ก่อน เออสวยนี่ ลูกข้างหน้าพี่อะสวยความที่สุด ใช่ลูกนั้นแหละนั่นแหละ พี่นั้นไม่ต้องกลัวเลย
ลูกค้ามาเลือกก่อน
ทีเด็ดเลยบอกให้เปลือกบางเนื้อทั้งนั้นเลย ไม่ต้องไปมองว้าวไง
เดี๋ยว เรา
ภูอย่างเงี้ย
ถ้า
ภูใหญ่
เลือกไปเนื้อไม่ถูกใจ
เขาเรียกอะไรนะน้อยภูแต่ภูใหญ่
พ่อค้าก็หาลูกใหม่ให้ครับไม่ต้องห่วงครับ สุดยอดอยู่แล้วเนี่ย
บอล นี่โลกิโลปะ 344พี่ดูดิโคตรเบาเลย
นั่งปอกแบบชิลๆมากครับ มาแล้ว แม่มาแล้ว แม่อดใจไม่ไหว
มาแล้วเขาก็ยังไม่ออกมา
<laughs>
ขอบคุณครับ
เปลี่ยนได้เปล่า
อะไรแม่
เปลี่ยนได้เปล่า
เปลี่ยนอะไร
ถามว่าขอบคุณครับเปลี่ยนได้เปล่า อ่า เอาให้พูดเราพูดแทนก็ได้
เออ เออ
วัยรุ่นแล้วเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยเป็นเบาหวานกินกระท่อมนะนี่ของแท้ แล้วไม่ขึ้นเลยนะแม่นะ
ฮะ
น้ำตาลไม่ขึ้นนะ
ไม่ขึ้นหรอกขึ้นทำไมอ่ะ
ไม่ขึ้นไม่ขึ้น
หมองงอ่ะ
มองว่า
แต่เราไปพูดอ่ะคนเราเขากลัวนะเออเขาไม่เชื่อหรอก
ไม่เชื่อหรอก เชื่อ
ครับ
แต่ถ้าเป็นผมนะผมก็อย่างนี้แหละไม่สนหรอก
เออ
แล้วเราลองมองย้อนไปดิเนาะ100 กว่าปีแล้วเขากินอะไรกันนะคนไม่สบาย
เออ
เออ
ต้องพึ่งอย่างนี้แหละ
ครับครับ ขอบคุณครับ มันมีเทคนิคมันมีสูตรใช่ไหมครับมันมียาของมันอยู่
ไม่ได้กินแหมตั้งนานตั้งตากินวันละขวดสองขวด
ครับ
วันละแก้วเดียวพอ
ใช่แต่แม่เขาไม่ได้ใส่อะไรไงพี่เขากินแบบเปล่าๆอ่ะแล้วมันช่วย
อ๋อใช่ใช่กินมาแล้ว ครับ
ใส่น้ำผึ้ง
ได้
ครับ
เออใส่น้ำผึ้งอ่ะ รสมันเข้ากันไหมน้ำผึ้งกับกระท่อม
ก็เข้ากันเนี่ยต้มให้มันแห้งอ่ะ
ให้กลิ่นมันหายอ่ะ
ไม่เข้ากินไม่ได้มันก็ขมอ่ะ
ต้มไม่กลิ่นมันหายอ่ะ ไม่ใช่ต้มให้แห้งไงให้น้ำมันแห้งหม้อเลยเหรอแม่
ไม่แห้งมากแต่ว่าให้มันพอดีพอดี ต้มกระท่อมอย่างเดียวมันขมไง
ได้
ยาเป็นยารักษาโรค กินให้ถูกขนาดอย่ากินเยอะ
ว่าไปพี่ลูกปู ปูนี่ปูไหนก็ได้
ผู้ใหญ่ไปเลย <laughs>
เร็วพี่สาว เอานู้นมันขอบเอาหนักสอง พี่ยาย แล้วพี่สอนหนูไปด้วย
ร้อนเหลือฝนตกอย่างนี้
อันตราย
ไม่ฝนตกฝนตก
รับรองเละ
เอาลองเที่ยวได้เดี๋ยวผม
เอาภูใหญ่นะภูเล็กไม่เอานะ
เดี๋ยวจัดให้
ภูเล็กๆแล้วมันไม่ได้เนื้อ
ใช่
<laughs>
อย่าบอกไม่ได้เนื้อภูเล็กๆตัวเองก็ไม่สะใจ ไม่ได้เนื้อ
ใช่ใช่
ไม่ได้เนื้อ
แม่บอกว่ากินไม่สะใจนะเนี่ย
กินเนี่ยกินใจถึงนะทุเรียนเนี่ย ครับพี่ครับ
เรียบร้อย
กินใจถึงอ่ะ
ขอบคุณมากครับ มา
เคยกินทุเรียนนี่ก็ใจถึงแน่นอน
แม่จัดไปแม่บอกอยากได้ปุยใหญ่ไปเลย
แม่ลองดูที่ลูกไหนผู้ใหญ่
ถามคนขายเวลาว่าจะได้ว่าถูก
<laughs> เอา
ใส่พอไหม เอาแม่ดูดิ
ได้ไหม
ใส่ไป
ได้ไหม
เดี๋ยวลดให้
ได้ไหม
หมอมองหน้าเนี่ยรู้แล้วต้องลดให้เขามองเขาพอมองนี่รู้ว่าต้องอยากต้องคิดราคาพิเศษเขาอะ
<laughs> เออคิดพิเศษคิดพิเศษพิเศษให้หน่อยบอก
เป็นไงชอบไหม
ชอบแต่มันนิ่ม
เอาลูกใหม่ปะล่ะแต่ผมว่ามันได้นะ
อะไรก็ได้
แต่แม่ไม่ชอบก็เอาลูกใหม่
ฉันน่ะชอบแต่เนี่ย
ก็
เขาไม่ชอบ
ได้
เอาลูกเล็กเดี๋ยวเอาลูกห่างไปลูกก็ได้
อ๋อ ครับ
อ่ะลูกนั้นเท่าไหร่
เดี๋ยวเอาลูกห่างไปลูกนึงก็ได้เนี่ย
ลูกนั้นเท่าไหร่ก่อน
ลูกนี้488
ลูกนี้ก็น่านะนี่
อะไรนะ
เนี่ย ดูใหญ่ดิ
จะเอากิน140พอ
เนี่ย
456อันนี้กรอบนอกนุ่มในเกินเลย
เนี่ย
อันนี้เหรอเออภูใหญ่ภูใหญ่ผมหยิบได้
เอาล่าง
ไหนลงเดี๋ยวจะหยิบให้
ไม่ต้องหยิบเดี๋ยวหยิบเองพี่เจ็บเงิน นี่หายป่วยวะเนี่ยเดี๋ยวก่อน
โหดมากดูดิแก
นี่มันนั่น
จับทุเรียน
ต้องกินก่อน
มือเปล่า
ไม่ได้แม่ดูชอบว่าเอาไม่ชอบก็เอาลูกใหม่ สำหรับพี่กับแม่
วันนี้เอานี้เกิดหมานะเอางามจับ
เดท เอาฮะ แบบไหนดี เดี๋ยวจะแข็งกว่านี้
โอ้ยอย่างเงี้ยกำลัง
เนาะเอออย่าง
อันนี้
ดีแล้ว
นี้ก็ดีสองลูกนี้เนาะ
เอาอันนี้ เอาลูกเดียว
แม่จะแข็งไปไหมสำหรับแม่
สำหรับเขา
แล้วแต่แม่ไม่ได้แล้วแต่
เอาช่างเอาลูกนี้
เอาลูกนี้
ลูกนั้นลง
เอาโอเครู้เรื่อง แต่จะเอาโอ้น่าจะช่วยซื้อสองลูก
<laughs>
ไม่พอกินหรอกเนี่ยภูใหญ่341วัดบอกให้แม่เลยกินแกราคานี้แหละแกช่วยซื้อ เดี๋ยวกินข้าวกำไรเลย
พิเศษพิเศษ
สองลูกเมื่อไหร่
เอาสองลูก
เดี๋ยวอย่าเพิ่งตกลงราคาก่อน
แม่
<laughs>
มา130บอกตรงเลยแล้วไม่ได้บวกค่ารถค่าอะไรนะจริง
อ่า
เท่าไหร่
ตอนนี้
อันนี้เอาสี่
เท่าไหร่วะตะกี้341กับอันนี้456บอยบวก
ห้า ลด140
ต้องใจอร่อยอ่ะ
ลด140จาก150พิเศษพิเศษคุณแม่ลูกค้าประจำ
797ไม่เอาเลย
ให้เท่าไหร่
แต่แม่
ไม่พูดมาเร็วๆ
<laughs>
พูดมาเร็วๆฮะ
78แล้ว
78
78ลดแล้วลดอีกดูอ่ะ
โอเค
780
เจ็ดพอแล้ว 75ก็พอแล้ว
ลดแล้วลดอีกอ่ะ
ไม่ได้ไม่รู้เลย
<laughs>
ให้มา75
78หรือให้ไหวแล้วขอ 30 บาทเองเดี๋ยวซื้อกระท่อมไม่ขวดนึงไม่กินกระท่อม
เอามาเมื่อกี้บอกแล้วคนละคำ มาเร็วๆ
ลูกค้าพิเศษลูกค้า VIP
ไอ้ผมสองด้วยพี่แหละผมครับ
จัดไป
เอา
<laughs> เสี่ยเบนซ์สปอร์ต
75
<laughs>
พี่ช่วยพูดหน่อยสิ
มันยังเอาลูกเดียวนะ
เออ
แม่มาอยู่
อุตส่าห์ไม่น่ารักคนละคำ
เออ ไม่เป็น
จริงป่ะ
แต่ไม่ ด้วยตลอด
ใช่ใช่ไม่เป็นไรครับ ลดพิเศษให้เลย
รอบที่แล้วน่ะฉันน่ะจะเอาลูกใหญ่แล้วลุงมาเลือกลูกนั้นให้ฉันก็คือฉันตัดปัญหาเข้าใจป่ะคือฉันก็
ได้
เออ นี่เขาดิเขาด่าหนูทำไมมึงไม่เอาลูกใหญ่กว่านี้หน่อยหนูบอกว่ากูก็จะดำออกมาเลือกให้แล้วกู
อ่า ได้ ได้ได้
ก็ไม่เดี๋ยว
แต่ลูกนั้นน่ะลูกเล็กนะแต่เนื้อดีนะแต่ถามว่าน่าเอาลูกใหญ่
อ่า
ได้ เออไม่พอกินใช่แหละ
ไม่พอกินหรอก
ฉันคนเดียวฉันก็กินหมดแล้วลูกนึงอ่ะเขาก็ไม่ได้
โอ้
นี่
สรุปแล้วเอาเข้าไปวันนั้นอะ ลูกนั้นอะเขากินหมดเลยนะคืนเดียว
โอ้โห
แต่ฉันอะต้องกลับไปกิ
<laughs>
นของเดิมที่อยู่ในตู้เย็นให้อ่ะ
สวยสวย
ขนาดเป็นเบาหวานเนี่ย
<laughs> นะ
ต้องกลัว
จริงเนี่ยถ้าไม่ใช่คนนี้ไม่ซื้อนะร้านที่แถวนี้ไม่เคยซื้อเลยนะ
ครับ ครับ อ่าครับนี่เห็นไหมลูกค้าประจำ
มีพี่คนเดียว จะบอกให้
แล้วแกก็กินหมดเลยนะลูกนั้นแล้วฉันต้องกลับไปนั่งกินของเก่าที่อยู่ในตู้เย็น
ครับ
ของฝรั่ง
ทำค่าแรงยังไม่ได้700เลย กินทุเรียน700-800
<laughs> ครับนานๆกินทีแม่
แม่กิน ไม่รอไม่รอเราเลยอะ
<laughs>
ถ้าฉันอยากกินฉันไม่สนหรอก
ไม่เราก็เห็นแกเราก็สงสารเขาก็บอกว่าลูกเนี้ยกำลังดีนะแต่มึงกินไปเถอะหนูบอกว่าเดี๋ยวหนูเอาลูกนั้นมาดูที่เอาลูกนั้นแข็งนะอ่ะหนูเดี๋ยวแม่เปลี่ยนแม่เป็นกินลูกนี้แล้วกันแต่กินให้ได้2 วันนะเธอหันมาอีกทีเหลือภูเดียว เราก็บอกนั้นไม่ต้องละก็กินให้หมดเลย แล้วเธอก็หายไป2
โอ้โหหายไปดีแล้วไม่ไหวอะพี่
เดือน โอ้ฉันก็เลยแบบ
ฝนตกมันขาดทุนยับตั้งแต่วัน
คน
ขาดทุนจริงนะแบบว่า ของน้ำหนักมันหาย ยังไง
โอ้ยหาเนื้อเขาออกไปหมดดูดินะ
มันไส้เสียนะภูแทรกอ่ะไม่ใช่ภูนะ
เปิดฝา เปิดฝาทิ้งด้วยนะ
เป็นภูหลอก หมื่นนะติด
เนี่ย
กูหลอกก็นั่นแหละ
อย่างเงี้ยแม่อย่างเงี้ย
<laughs>
ประมาณ100กว่าโลต้องมีต่ำๆหาย20 โลนะ ลองเนี้ย เที่ยวเห็ดใช่ปะ เอาไง ไม่ตก
ต่อ ขอโทษค่ะ
ได้4 โมงไหมอะที่นี่มาตก5 โมงกว่าดีแล้วยังขายได้เกือบแล้ว เฮ้ยบอยใส่โฟนแม่
ไม่จ่ายหรอกเดี๋ยวจะไปใส่เฉพาะ
เอ อขนมปังแลบลิ้นอ่ะที่ชอบกินอ่ะ เท่าไหร่ เออ
ไม่ต้องใส่เพราะว่านี่เดี๋ยวก็ไปใส่ตู้เย็น
เดี๋ยวเข้าไปก็ไปใส่ตู้เย็นแล้ว
เอา แล้วไม่ต้องใส่ละคร เราก็กลัวมันนี่ไง เออ
บ้านอยู่ใกล้ๆใช่ไหมแม่
ใช่
ก็แค่นี้เอง
อ๋อครับผม
ถ้าเป็นจ่าก็เนี่ยคนอื่นไม่เคยกินหรอก
ปล่อยเลย
<laughs>
ใช่กัน
ค่าทุเรียนเดือนเดือนหนึ่งหลายตังค์
น่าจะดีครับพี่ แต่พูดแล้วพูดนะไม่ค่อยในที่ผมไม่ได้บวกอะไรแม่ยังขาย
ลองบวกสิ
เพราะว่าเห็นแกที่จะซื้อแบบบางที
ลองบวกดูสิจะได้หาย
นิ่มๆอ่ะแต่ก่อนอ่ะโลละ100
พิเศษนี่ลด
หายแน่ๆ
เนี่ยอย่างเงี้ยถ้าฝนตกผมเรียกไงผมก็
พิเศษลดพิเศษ ครับ
เราไม่เอา
พิเศษให้ตลอดอะเสี่ยเบนซ์
เด็ดเลย
ไม่ต้องห่วงครับ ขาประจำ
แล้วก็ต้องไปดูนะ
แม่แบ่งเรา
สี่พู
แบ่งไม่ได้ให้ไม่เอาตังค์
ถ้าแบ่งเอาทุเรียน
อย่าพูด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 เธอเข้าเนื้ออย่าพูด
เข้าเนื้ออีก
จะเล่นเกมอย่างเดียวเลยแม่
<laughs> แม่เล่นทุเรียน
ชอบทุเรียนเขาไม่กิน
ชอบทุเรียน
เขาไม่กินเขาไม่กินอย่างอื่น
เออ
ขนาดว่ามงคุดให้กินยังไม่กินเลย
แม่พูดถึงนะ ฮะ
ครับ
คือถวายแล้วกินเป็นลูกเป็นลูกเงี้ยแล้วเป็นอะไร
เนาะเก่งนะ
มันก็ไม่เป็นไร
เป็นอะไรบ้างอ่ะ
ไม่เป็น
เป็น
เหรอ
นี่ฟังนี่ของจริงนี่
ไม่เป็น
เหรอครับ
นี่แก พักก่อนที่แบบว่าเราแบบว่าขึ้นเลยนะคือแบบว่าแม่งขึ้นเอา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 
ครับ ครับ
จนจากยาเม็ดหนึ่งกลายเป็น2 เม็ดอะตั้งแต่กินทุเรียนแล้วบอกไปให้กินนะยิ่งถล่มถล่มกินเข้าไปนะ
ครับ ครับ
ยากลับมาลดเหลือเม็ดเดียว
เออเป็นไงล่ะ
เออ แปลกนะ
แรงด้วย
เรียบร้อยสี่พูเต็มครับ เอาคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กด
ร้อนอยู่
subscribe ด้วยนะผม อย่าลืมแวะมาอุดหนุนนะผมกับร้านทุเรียนคุณเบนซ์พิกัดตลาดนัดท่าดินแดงผมไว้เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
มาหา